สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดงทรัพย์เจริญ Channel วันนี้ยังอยู่กับ โคเบโก้ Mark สิบ เอช เค สองร้อย นะครับ กับงานชาวบ้าน ขุดสระสองไร่ คันแรกสองเมตรครับ คันต่อไปสามเมตร วันนี้รถดำจอดครับ เดี๋ยวให้ คนละครับ เก็บ อ่าขอบเก็บปาก slope ชั้นแรกก่อน วันที่ห้าของการทำงานครับ สระน้ำเพื่อการเกษตรครับ วางแผนเพื่อการทำเกษตรเต็มรูปแบบ บ่อ ของชาวบ้านลงทุน ขุดเองฮะ สองไร่หนึ่งงาน ดินเยอะมากฮะ สองพันสองร้อยชั่วโมงครับ ครบหนึ่งปีเมื่อวันที่เก้า มกราที่ผ่านมา ติดปีก slope ครับ เพื่อลดเวลาในการทำงาน อะไรประหยัดได้ต้องประหยัดครับช่วงนี้ ราคาน้ำมัน บึงกาฬ อำเภอปากคาดณตอนนี้สามสิบเอ็ดบาทเก้าสตางค์ แพงทุกอย่างครับ ถูกอย่างเดียวเมีย สวดทรงองค์เอวสวยๆเลยครับ อะไรจะได้ อะ ไล่สดให้เบิ้ง คนละครับ รถไถ เมื่อยบ่มื่อนี้เมื่อยอยู่บ่ เวียนอยู่ไหม บอกว่าเราบ่สั่งล่าเราบ่ มื้ออื่นนี่มาหาใหม่บ้างสิ
เมื่อหมดแล้วเข้า
เออไม่มาเศร้า สิมาหอดง่ายบ่เนาะ
ก่อนไม่ยังไงสละ
จากมันแล้วบอกให้มันไม่มาเศร้าแล้ว
เออ นะ
ขาดบ่ได้เด้รถไถน่ะ
พ่อกันนะพ่อ
<laughs>
มีควายจบงานอยู่ แล้วเราเลี้ยงทรงเด้อดิ
เออ
ว่าเป็นงานสุดท้ายแล้วดิสิรับ
วันแม่ ปานสิบ่พ้อกันอีกจักเทื่อเนาะ
เอาเลี้ยงทรงแล้วว่ากันได้ป้าแบบไม่ต้องมาที่นี่ ป้าเขาไทยมันอยู่ว่ากันเลยล่ะ
<laughs> สิไปใส่ชุดเสกกีแล้ว
เออ
สอบติดข้าราชการนะ ไม่ใช่มีแต่เวลาขับรถไถฮะ
ว้า
เก่งครับเก่งเก่ง หนึ่งปีผ่านไป บุ้งกี่เริ่มมีอาการแล้ว เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจังไดก็คือสอบติด เฮ็ดจังไดก็คือสอบติด
โอ้ยความมุ่งมั่นของเขาเนี่ย ใส่ความมุ่งมั่นพยายาม
<laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด ก่อนหมอนั่นคันว่าสิเมื่อ
เนี่ย เมียคุ้มเมียคุ้ม
ว้าย
เมียผิวให้ว่ามาสอนนักเรียนหมดเนาะมาเรียก
เก่ง นั่นแหละเมียคู่เนาะ นักวิเคราะห์นักวิเคราะห์เก่งเก่ง ผู้เขาเห็นงานอยู่ประจำก็ยังสอบบ่ได้แหม ขับแต่รถไถยังยังสอบได้เฉยบัดนี้แหม
ว้า
ว้าแน่นอนขนาดเลย
แรก
<laughs>
เดี๋ยวสูงมือแล้วยังว่า ของรักษาคนดี
วันน่ะ
รักบ้านบ้านเฮาเลยล่ะ
อ่า
แล้วหลวงปู่มันเด้
บนยังไงอยู่วะ
ขอซื้อมาได้บน
ว้าโอ้
แต่ว่าเดี๋ยวขันหายไปกราบเพิ่นก่อนล่ะ
เก่ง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 โอ้ความสามารถดีเด้สอบได้นี่
สงสัยเพิ่นซุกมือใส่ป่ะ
<laughs> สิสิได้เอื้อนนั่นท่านหนุ่ยท่านหนุ่ยได้ไหมเนาะ
ผมมันนั่นละ
<laughs>
เออทางมาที่เมื่อ เราบอกบอกกัน
ไปแล้วครับพรุ่งนี้ไม่ได้ทอย คนขับแมคโครบอก ขอเวลาสักวันสองวันครับ เก็บขอบชั้นแรกก่อน จะได้จับระดับได้ ได้ฝั่งเดียวครับ
เมื่อไอ้จากแล้วบ่เนี่ย มือนี้มาหาใหม่มือไปแล้วไม่เลี้ยวไปยัง
<laughs>
ไม่เลี้ยวมันยังมันยังบ้านไงไง เอาไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว มาหามือเลยแล้วแกบ่เนี่ย
น่ากินยังเมื่อไหร่น่ากินน่ะ ต้องเอาดินทิ้งนะครับ เนินนั้นต้องทำ เอ่อ ถมทั้งหมดเลยฮะ ทำคัน บันท้ายสวยๆครับ มาร์คเทน ประหยัดดีนะครับ น้ำมันผม ราคา บึงกาฬตอนนี้สามสิบเอ็ดบาท ตอนนี้ก็ได้ห้าพันก็ได้ วันครึ่ง ถ้าทำถ้าทำงานประมาณนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมเมื่อ อ่าเมื่อเช้านี้เติมไปหกพันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าจะได้ เท่าไหร่เพราะว่าน้ำมัน ราคาขึ้นเยอะมาก เร็วดีครับ เดี๋ยวพรุ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตหน้างานกันต่อ เร็วแล้วก็ประหยัดดีด้วยนะครับ โกเบ แต่ว่าเวลาลงดินแข็งนี่จะ ไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ ตามตามที่ใช้ตามที่ผมใช้งานมานะ ว่าล่ะครับ รถต้องมีดีคนละแบบ จะให้ดีทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ อยู่ที่การใช้งานของเรา เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมมาอัปเดตหน้างานต่อนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับ